อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อทำไมเราจำไม่ได้เลยอันนี้ที่ไหนเนี่ย เออเออฮะแล้วคนพูดนี้คือใครเนี่ย
ขอต้อนรับน้องใหม่
ขอต้อนรับน้องใหม่ ขอต้อนรับน้องใหม่นะ
ต้อนรับน้องใหม่เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องมาต้องรับน้องใหม่เหรอ
อือฮึ ย่า ขึ้นไปเลย
เออ <laughs> โอเคนะคะคนนี้ คนนี้ก็เราก็มาอยู่กันสามคนนะคนนี้คือเจไดนะนี่คือเจอรี่นะนี่คือผมคือเชนเหมือนเดิมนะ
ผมคือมนุษย์ลาวา
เออคนเจไดเขาได้เปลี่ยน skin นะคะเขาอยู่ใน มายคราฟ เวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดสองกันอีกครั้งนึงแล้วนะคะคลิปนี้ก็คลิปที่หนึ่งร้อยหกแล้วนะคะเยอะเลยนะ
อืมอืม
เขาอยู่ในอยู่ใน มายคราฟ แบบ ไอ้นะ ไม Maze Runner นะ
จริงเหรอ
ก็จริงเลยเออถ้าเกิดเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งนะคือ เขา ถ้าเกิด
วงกต
เขามันกด
มามายุตยูนะคะ
เขาวงกตครับพ่อ
เขาวงกตมายุตยูนะคะเขาวงกตมายุตยู
เดี๋ยวให้ดูหนังนี้แล้ว
ใช่ค่ะเคยดูหนังเรื่องนี้บ้างยกมือขึ้น
หนู
นะผมก็เคยดูนะแต่คุณเจไดเคยดูหรือยังครับ
ผมไม่เคยครับ
เนี่ยมันก็จะเป็นเขาวงกตนะที่เราอยู่ตรงกลางนะคะที่ตอนกลางคืนมันจะปิดนะคะคราวนี้ก็คอตอนกลางคืนพอดีมันก็เลยปิดเลยนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าตอนเช้ามันจะเปิด
ใช่แต่แต่ว่าแล้วก็
โอ้ผมตกหลุมนะครับ โอ้
ต้นนก
โอ้คุณเชฟครับ
สวัสดีน้องใหม่
<laughs>
ถ้าเกิดแปลไปอ่านอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดผลผมพูดไปเมื่อกี้นะคะคือ เขามงกตนักวิ่งนะครับ เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยอะ แต่ว่ามัน
เจ๊ขอเป็นนักวิ่งกับพี่เคนนะ
นะคะเดี๋ยวได้ไปนักวิ่งด้วยนะคะผมว่ามันดูสมบูรณ์มากกว่า มากกว่าในหนังนะในหนังดูสมแย่มากกว่านี้ แต่ว่าทำไม่ไม่ค่อยเหมือนจริงเพราะว่าเราเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ตอนแรกตอนแรกมันเป็นมันเป็นข้างใต้จะเป็นห้องนึงนะฮะแต่ว่าผมกดปุ่มไปแล้วเพื่อเล่นแบบนี้นะฮะสนุกผมก็ทำเป็นเล่นหนังนิดนึงนะโอเค คนเจไดเป็นมนุษย์ลาวา
อูอา
ต่อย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 ทุกคนฆ่ามันเร็ว
อู เฮ้ยอย่าฆ่าผมสิครับท่านผู้ชม <laughs> เราเล่นนะ
ทำไมอันนี้เป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรอ่ะ นี่ไม่เชนเผื่อไว้หนึ่งเอาไว้ปลูกอะไรพวกนี้กินเอา
เออผักมีวิตามินนะครับผักมีมีวิตามิน
เอาผมสังเกตมาตั้งหนึ่งวันแล้วนะประตูมันไม่เคยเปิดเลยสักครั้งหนึ่ง
เออเราควรไปนอนดีไหมครับคุณเจ
ควรนะถึงตอนเช้าถึงได้ได้มันเปิด
เดี๋ยวขอไปนอนก่อน
แล้ว จำได้ปะมันจะมีมันจะมีอยู่สี่ด้านนะนี่หนังอะนะคนไหนที่ดูแล้วคนคนทุกคนก็จะรู้เรื่องมากกว่าเดิมนะถ้าเกิดดูหนังมาแล้วนะคะผมก็ดูหนังมาแล้วมันจะมีอยู่สี่ด้านแล้วตอนนั้นที่พระเอกเขาได้ไปด่านที่เจ็ดว่ะ แล้วตอนนั้นน่ะมันก็มี
พูดแล้วกระโดดถีบโต๊ะกินข้าวครับ
แล้วตอนนั้นประตูสี่อันน่ะตอนกลางคืนน่ะมันมันไม่ปิดนะคะมันเปิดนะคะมันก็เลยเข้ามาได้นะปีศาจ
เจ้าขอนอนกับพี่เชนะ
เจไดไปนอนอีกห้องนึงไป
ในห้องเหรอ โอ้ละโอ้โอ้โหสาระผมยอดมาก
นอนหรือยังเนี่ย
สาระผมยอดมาก รอกับผมด้วยครับ
ทุกคนรีบไปกันเร็วว่าประตูเปิดหรือยัง
ขอให้ประตูมันเปิดแล้ว
ประตูยังไม่เปิด
เอา
เอา
สั่งงั้นน่ะ
ทำไมอย่างนี้ เฮ้ยทุกคนไม่ใช่เห็นอะไร ก็ไม่รู้ด้วยนะ หลงหลุมศพใครเนี่ย หลุมศพใครเนี่ยทุกคน
ซอมบี้หรือเปล่าครับหรือว่า
เจไดอยู่ไหนอะ
โอ้ผมกำลังจะออกจากห้องกินข้าวครับ
นี่ตอนนี้
มาเร็วเจได
นี่
ครับ
นี่จะเห็นไปหนึ่งศพใครก็ไม่รู้
ใช่มีหลุมศพด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
มานี่สิ
ได้เลยอ่ะ
มาเร็วเร็วไอ้ตือ
ไม่วิ่งอ่ะไม่วิ่งอ่ะ
เจไดเจไดเป็นเต่า
เฮ้ยผมวิ่งครับแต่ไม่ได้กระโดด
นี่นี่หลุมศพใครอย่าไปทุบเลย ทุกคนมา ตอนนั้นที่พระเอกเขาไปหาฟืน
ขอให้นายไปตัดต้นไม้
เดี๋ยวขอตัวสักครู่แป๊บนึงนะครับ
มีปุ่มอะไรด้วยอ่ะ
ใช่มีปุ่มแล้วด้วยทุกคนกดเลย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ้าถ้ากดปุ่มไปแล้ว
เฮ้ยข้างในมีอะไรก็ไม่รู้ทุกคนมาทางนี้ เจได
มาแล้วค่ะกระโดดกระโดด
อ๋อ อันนี้คือ
นี่คืออะไรเนี่ย
นายต้องไปปุ่มทบนี้
เหรอ ไม่มีอะไรเลย อะไรเนี่ยห้องไหนก็ไม่รู้ ทุกคนกดตามพี่ใช่ไหม
โอ้โหเลยสิก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
ประตูไม่เปิด
ทำไมประตูไม่เปิดอ่ะ
ประตูไม่เปิดเลยสักบานนึงแล้วเราจะนอนไปเพื่ออะไรเนี่ยอย่างน้อยก็ดี เราจะได้มองเห็นชัดๆหน่อย
นี่น้องเพลงอะไรของพี่เจได
ผมไม่ได้ร้องเพลง
อันนี้คือประตูนายอาจจะเห็นประตูด้วย
ประตูเหล็กไงครับผม เฮ้ กล่องมีอะไรไหมครับท่าน
ไม่มีไหน
ที่นี่กล่องไม่มีอะไรเลย
เขาบอกว่าให้เราไป ตัดต้นไม้
ใช่ที่นี่เขาตัดต้นไม้ได้นะ และไม่ใช่พูดอีกอย่างหนึ่ง
โอ้หลุมศพใครคะเนี่ย
ก็เพิ่งเห็นนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมเห็นอะไรโอ้โหมีหัวสตีฟอยู่ด้วยครับ
อ่าไม่ต้องไปทุบหรอกนะครับ ทุกคนข้างในนี้มีอะไรผมอยากรู้จังเลย
เอาละ
โอ้เขามรกต
ทุกคนตัดไม้
ฮะ
ทุกคนตัดไม้
ให้ทุบต้นไม้เหรอ
ใช่
ทุบต้นไม้หมด ทั้งต้นเลยเหรอ
มันตัดต้นไม้ได้
ทุกต้นเลยเหรอ
เออตัดต้นไม้ที่จำนวนที่เพียงพอ
เพียงพอเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ก็ได้ที่ตัวเองคิดว่ามันเยอะแล้วก็ค่อยพอ
แล้วก็เอาไปคราฟเพราะ
เออ
อ่า
ว่ามันเห็นบ้านนึงมันมีกล่องคราฟอยู่
เจ๊เจ๊ก่อน
แต่ว่าแต่ว่าพี่เชนไม่ได้แต่ว่าพี่เชนไม่เอาของคราฟบ้านรู้หรอกพี่เชนคราฟเองเลยเพื่อที่จะให้ วางวางแต่ละจุดเพื่อจะให้เอามาใช้ได้ จุดหนึ่งไม่ใช่วางไว้อยู่ตรงป่าตรงรอบๆเจอรี่โอ้โหตัดต้นไม้เยอะมาก
ใคร
เจอรี่อะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครทุบกระจกครับเนี่ย
พี่เชน
คุณเชนเอง ก็กำลังทำทางไปอยู่อะ ไว้ระบบอะไรเนี่ย ทุกคนผมทุบมาถึงนี่เลยอะ แป๊บนึงทำประตูก่อนหนูหนูหนูปีศาจคนไหนที่เขาดูนะก็เขาปีศาจไม่ใช่ว่า ปีศาจโซกา
จริงเหรอ
ก็มาเป็นโซก้า
คูก้า
มี โซกา
โซก้า
คูกะโคกะ
โคก
โคก้า โซก้าต่างหากนะ
ไม่รู้อะ
คูกะคูกะ
นี่แต่คือครับ
นี่ทุกคนไม่ใช่ทำเป็นประตูเลยทางเข้า <laughs> อย่าหาว่าผมขี้โกงนะผมไม่ได้ขี้โกงนะ
เพราะ
ก็มาก็มาให้ทุบเลยก็ได้ที่อยากทุบ นี่ผม
แล้ว ยกไปทุบคน
ทุกคนเดี๋ยวผมปรับไปบท easy นะ
ทุบฮะ
เดี๋ยวผมปรับไปบท easy
คนเจไดคนไม่รู้หรอกว่า easy คืออะไร
โอ้ยทำไม่ใช่ไหม
ก็ง่ายไงครับ
ใช่
easy แปลว่าง่าย ง่ายมาก หรือเปล่าผมยังไม่รู้
ทุกคน ผมผมทำประตูทางเข้าด้วย ไม่เป็นไรทุกคนผมขอขุดไปก่อน
พี่เจก็มาทำที่ตัดไม้
ตอนนี้ผมก็ยังตัดต้นไม้ต้นนึงยังไม่เสร็จเลย
อือฮึ ผมก็แปลกนะทำไมมันไม่ให้เปิดหรือว่าต้องให้เราทุบเองต้องให้เราใช้ Enderman ไม่ใช่สิ Enderman
ก็นี่มันใกล้มืดแล้วอะ
ทำไมเมื่อกี้ผมยังเห็น มันยังมีแดดอยู่เลย
ก็ตอนนี้ใกล้มืดแล้วเลย แล้วเวลาถ้าเกิดทำไมเวลาตอนเช้าอ่ะมีแดดแล้วทำไมมันทำไมทำไมท้องฟ้ามันมืดอ่ะ
เจ๊เจ๊เห็นนกเจ๊เห็นที่ป่า จะมีเตมี Enderman เต็มเลย
พี่จะเห็นในบ้านเรามี Enderman ด้วย
เนาะ
ก็ค่ะว่าตอนทุกทุกตอนจะเป็นเหมือนว่าก็ค่ะว่าทุกตอนน่ะ มันจะเป็นตอนเลยนะมันจะเป็นตอนมืดเพราะว่าท้องฟ้ามันทำให้เป็นมืดมันมันมันถึงโอ้โหเดอเบน
เอนเดอร์แมน
งั้นผม
ตอนนี้มีใครเอนเดอร์แมนไหมไม่มีใครช่วย
เดี๋ยวผมเก็บอะไร ตู้เย็นที่พี่เชนเคยคิดเนี่ย